อันนี้คือบริเวณเส้นทาง ศึกษาธรรมชาตินะครับ ดอยอินทนนท์ นักท่องเที่ยวรอยืนถ่ายรูปกับป้ายเยอะมากเลยนะครับ
เขายังไม่ได้ถ่ายแม่
อ๋อไอ้ที่เมื่อกี้บอก
สุดแดนสยามนะครับ
อ๋อแล้วมันออกลูกอย่างนั้นเหรอคะ
สูงสุดแดนสยามที่ยอดดอยอินทนนท์
ไม่ มันเอาเข้าก็ได้ เอ้าเขาถ่ายอยู่ เนี่ยไงก็เต็มอยู่ มันต้องมันขยาย
ข้างหน้าเราจะเป็นสถูปนะครับ
ขยายขยายเข้าขยายออก
ไปไหว้พระกัน ไหว้พระขอพร
มันเข้าได้ออกได้
ตรงด้านหน้าของเราก็คือสถูปนะครับ ของเจ้าชายอินทนนท์นะครับ อดีตเจ้าเมือง ผู้ครองนคร เชียงใหม่
เอาไม่เต็มซุ้มก็จะเอาไปทั้งไม่เต็มซุ้มน่ะ
อันนี้ ไหว้ได้ทานให้ มันช็อตๆกัน
ถ่ายไหม
ช็อต
เอาโทรศัพท์มาจะถ่ายไหม
ตรงนี้มียังมาลุกขึ้นมา
มีแล้ว
ตรงนี้ ลุกยังตรงนี้
นี่
ยัง ตรงนี้ตรงนี้ได้อ่ะตรงนี้นะ นั่งก็ได้
ไอ้ข้างหลัง
สองคนแม่ลูกกำลังถ่ายรูปกันอยู่นะครับ
เราไม่ได้ขึ้นมาบ่อยๆ
ว่าอยู่ตรงนี้
ถ่ายคุณแม่ ข้างบนสวยๆ ไม่สวยตกอ่ะนิ้วบาง ถอยไปอีกก็ได้ โหด
นี่ไม่หันหน้ามาหากล้องเลยเนาะ3 2 1 3 2 1
ไม่สวยตกอย่างเดียวไม่พูดมาก
3 2 1
โอเค
จบยัง
โอเคไป ไป
ดูจบยัง เนาะ
เดี๋ยวเช็คก่อน
จบยัง
ได้จบจบก็สวย
อ้าวแค่นั้นแหละ
จะได้เห็นข้างบนถ้าไม่เห็นจะได้ตก
อะไรอยู่ตรงไหน
แมสลูกแมส ถ้าหายใจไม่ออกมันแสบจมูกลูกก็ใส่แมส
จ้า
ไปเดิน โอ้สูดหายใจแบบสดชื่นมากเลยอะ เย็นจมูกดิ
ไม่เต้นไม่เต้น แม่บอกแล้วไง
ไปเดิน
แม่ถ่ายรูปนะสวยลูก
สวยแต่แม่ก็ยังว่าหนู
มาดูมาดู ลูกมาดูตรงนี้ นี่ ป้าเดินนำไปเลยค่ะนี่ป้ายอะไรคะ งั้นมาตรงนี้งั้นมาตามแม่เดี๋ยวแม่
นี่ครับอันนี้คือเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ยอดดอยอินทนนท์บรรยากาศจะประมาณนี้เลยครับขนาดวันธรรมดานะนักท่องเที่ยวยังเยอะเลย
ไม่เห็นนี่นะเห็นไหม
จบละ
สองคนแม่ลูกกำลังถ่ายรูปกันนะครับ บรรยากาศประมาณนี้เลย
Lúc mình chụp lên á.
หมด หลักฐานจุดสูงสุดแดนสยามนะครับ
ป้าถ่ายไหม เห็นไหม
นี่ดู
Chị không thấy à? Được rồi. Còn không thì
ได้อยู่เดี๋ยวเขาไปได้
ตรงไหนออกมาไปเลย
เอา โอ้ถ่ายถูกด้านหลัง
ด้านหลังนะครับเป็นสถูป
ด้านหลัง
เก็บอัฐิของอดีตเจ้าเมืองเชียงใหม่นะครับ
พี่งัดถ่ายไหม
เจ้าชายอินทนนท์
อ่ะ ป้าเดินนำไปเลยค่ะอ่ะงั้นมาถ่ายแม่ นักท่องเที่ยวมาแล้ว
เดี๋ยวเราเดิน ชมวิวไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นทางเส้นทางศึกษาธรรมชาติแล้ว
นี่เวลาเดินต้องถ่าย รูปไปด้วยถ่ายวิดีโอไปด้วยอย่างนี้นะครับถึงจะเป็นครอบครัว
ขอท่านพ่อท่านแม่
ท่านพ่อท่านแม่
ท่านพ่อท่าน
เขาชอบทะเลาะกันวันนี้พ่อแม่ลูก
อยู่ข้างหลังอะป้าดิจะได้อยู่ในเลน
นี่ก็อะไรอะไร
จะได้ติด
ไม่เต้น
สามคนพ่อแม่ลูก
แหม แล้วจะเรียกเขา
อยู่ข้างหลังอะป้าอยู่หลังอะป้า เดินข้างคู่อะป้าเลยเนี่ย จะได้ออกสื่อ
โอ้นี่ไป
อยู่ข้างหลัง
อุ้ยอันนี้สวย
โอ้นี่เป็นนี่ตะดิตะดิ
เนี่ยป้าเนี่ย จับขออนุญาตจับตรงนี้หน่อยอ๋อไม่ได้ สวยจังเลย อากาศดีมากค่ะ
เออ <laughs> พี่งะห่วงแต่เต้น
ก็อยากเต้นอ่ะ
สดชื่นไหมบรรยากาศดีไหม
ไม่สดชื่นหรอกหนาว
ถามคนข้างหลังเป็นไงหนาวไหม
เย็นๆค่ะยังไม่หนาวมากแต่
หนาวแล้วจ้า
ขับรถขึ้นมาโอ้ยดีใจมากขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมากัน
หนาว
ได้เห็นวิวข้างทาง
และหนาวด้วย
บรรยากาศฟินมากนะครับ
เจอกระรอกกระแต
เป็นครั้งแรกนะฮะที่ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นยอดดอยอินทนนท์นะครับ
เราจะบอกว่าขับได้
จะได้เห็นวิวเห็นอะไรมอเตอร์ไซค์ก็มาได้นะครับ
ฟิว ส่วนใหญ่มาแต่รถยนต์
สบายสบาย
ส่วนตัว
เดี๋ยวเราไปดูป้ายวัดอุณหภูมิกันดีกว่าว่ากี่องศา
เมื่อกี้อยู่เมื่อประมาณ17เพราะสายแล้ว
เราไปดูบรรยากาศยอดดอยกัน
ไม่เต้น อากาศดีมาก สดชื่นเมเปิลออกหรือยังยัง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ยแมงอะไรเนาะไม่ถ่ายก่อน
มาดูชีวิต
บรรยากาศเย็น
อย่าไปยุ่งกับเขาไม่รู้เขาคือแมง
พวกมอส พวกอะไรนี่ขึ้นตามทางเดินเคี้ยวสวย
ยัง ดูจาก Google ได้
แล้วไม่
พาพี่งะมาเที่ยวดอยอินทนนท์ตั้งแต่3 ขวบปัจจุบัน8 ขวบแล้วนะครับไม่ได้มา 5-6 ปีแล้ว
นี่ไง นะมาดู มันคืออะไร กวางขนตาขาวที่เฉพาะเลี้ยง เข้าไปก่อน ไม่อ่านเขาเรียกกวางขนตาขาว เขานอนอยู่ พี่งั้นอยากรู้ว่าเป็นอะไร เตือนแม่ให้แม่ ดูใน Google ชื้นตลอดทั้งปี
มีร้านด้วยมีร้านขายด้วย
กวางขนตาขาว
ยอดดอยอินทนนท์วันนี้ 11 องศาครับ
พี่งั้นถ่ายแม่
네, 꼭 버섯 모자 쓴 것처럼 나온다니까요. 아, 좋아요. 키가 크니까 진짜 모자 쓴 거 같네. 하나, 둘, 셋. 오케이.
ถ่ายแล้วให้ติดทั้งหมดนะ
한 번 더.
บรรยากาศประมาณนี้เลย
เสียงแม่เข้า
하나, 둘, 셋.
แม่ย้อนไปดูหลัง
จุดที่เราอยู่กันตอนนี้ก็คือ ห้องนิทรรศการนะครับ
ป้า
ของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ที่จัดแสดง
อันไหนเต็นท์เรา
ให้นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชม
ป้าเต็นท์เราอยู่ตรงไหน นี่ตอนแรกเราอยู่ตรงนี้เปล่าไม่รู้
ห้องจัดนิทรรศการก็จะประมาณนี้เลยนะครับ
ไป ดาโจไป
นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากเลยนะครับวันนี้
여기 이제 인터넷 왕의 사진탑이 있는 꼭대기고 여기가 이제 등산 코스가 군데군데 다 있고 이제 중간에는 저희 이렇게 농사 지으시고 여기 폭포도 이렇게 있고 그 다음에 밑에 보시면은 이제 희귀 새들이랑 여기 실제 호랑이가 삽니다. 야생 호랑이가. 얘가 어디 사는지 아실까요? 야생 호랑이는
ใช่ มีร้านคาเฟ่ร้านกาแฟ พอเดินออกมาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มีของขายมีคาเฟ่ นิทัศน์ยอดดอยอินทนนท์อภิงะยืนตรงนี้ป้าจะถ่ายรูปให้ ยืนตรงนี้ลูกไม่ต้องนั่งนะ
우와, 여기 하늘 쳐다봐 위로.
내가 주문하는데 조금 시간이 걸린다고 뒤에서 양해를 구할 거예요.
อากาศดีจังเลย หมอกฟุ้งเลยลูก โอ้ขึ้นไปหอดูดาวมั่งดีกว่าเราไม่เคยขึ้นไปเลย แล้วแม่ลูกอยู่ไหนอะ แม่อยู่ไหน
ป้าแม่หนู
แม่ขอให้สะอาดถู เริ่มหายใจไม่ออกต้องใส่แมสมันจะได้หายใจออกเพราะอากาศมันชื้น
ว้าว
พี่โบพี่นิวหรือเปล่า
หมอกฟุ้งเลย
พี่ตุช้าง
นี่บรรยากาศ นี่นะครับ ทางขึ้นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาตินะครับ ของดอยอินทนนท์
อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
อันนี้เลย
สูงสุดในสยามอุ้ยฝนมา หมอกหมดแล้ว ฝนมา แต่เราลงไปไม่เยอะ
หมอกหายหมดแล้ว
โอ้ คนขึ้นไปยืนบนสกายไอ้นี่กัน สกายวอล์กยื่นออกไปตรงหน้าผา ข้างบนมีพระพุทธรูปนะครับ เข้าไปกราบสักการะได้
ที่ของสอบ
หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ
ไปไหมคะเข้าไหม โอเค
บรรยากาศประมาณนี้เลย อินทนนท์ สดชื่นมาก นี่นะครับ รถมอเตอร์ไซค์ที่เราเช่าขับขึ้นมา โอเค เก็บบรรยากาศและความสุข ดื่มด่ำให้เต็มที่นะครับ
มาก่อน
สดชื่นมากๆ
11 องศาวันนี้ อยู่หน้าปาน17แต่ตรงนี้11ดอกไม้สวย
โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับอินทนนท์เดี๋ยวเราไปแวะที่ต่อไป